Present continuous นั้นประกอบด้วย subject หรือประธานของประโยค ตามด้วย is หรือ am หรือ are ซึ่งเป็นกริยาช่วย ตามด้วย verb เติม ing หรือกริยาหลักเติม ing และถ้าเราต้องการทำเป็นประโยคปฏิเสธ เราก็เพิ่มคำว่า not เข้ามาข้างหลัง is หรือ am หรือ are ขอย้ำนะคะว่าจุดเด่นหรือหัวใจสำคัญของ tense ในกลุ่ม continuous จะต้องประกอบด้วย verb to be ตามด้วย verb เติม ing และ present continuous verb to be จะอยู่ในรูปของ present ก็คือ is หรือ am หรือ are เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแต่งประโยคจะต้องมีครบทั้งสองส่วนนี้นะคะ ถึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้องอ่าพร้อมแล้วเราลองฝึกกันเลยนะคะ ครูให้ภาพมาหนึ่งภาพ ตามด้วยคำศัพท์สองคำ คำแรก he ซึ่งเป็นสรรพนามแทนผู้ชายคนนี้หมายความว่าเขา คำที่สองคำว่า brush มีความหมายว่าแปรงซึ่งเป็นคำกริยานะคะ เราจะต้องนำคำศัพท์สองคำนี้มาแต่งประโยคให้อยู่ในรูปของ present continuous tense นะคะ ลองแต่งดูนะคะ He brushing his teeth. He brushing his teeth. น้องๆ ลองตรวจสอบดูนะคะ ว่าประโยคนี้ตรงตามโครงสร้างที่เราเรียนมาหรือยัง ยังใช่ไหมคะอ่าเราลองมาแต่งใหม่นะคะ He brushing his teeth และคำที่หายไปคือคำว่า is นั่นเองนะคะ เช็คใหม่นะคะ เช็คใหม่ He เป็น subject is แล้วก็ brush เป็นกริยาที่เติม ing นะคะ he ประธานเป็น he เพราะฉะนั้นเราจะใช้ is ตามด้วยกริยาเติม ing ก็จะได้ประโยคที่ถูกต้องแล้วนะคะ ประโยคแรกจึงเป็นประโยคที่ผิดนะคะ ส่วนประโยคที่ถูกต้องก็คือ He is brushing his teeth. He is brushing his teeth หมายความว่าเขากำลังแปรงฟัน ภาพที่สองค่ะ